อยากมากเกินไปก็ไม่ได้ ตั้งใจสูงเกินไปก็ไม่มีผล สมาธิพระกรรมฐานทุกตอนทุกกรองนะตอนอยากไม่ได้ตอนได้ไม่อยากจำไว้เลยไม่เหมือนทางโลกทางโลกยิ่งอยากยิ่งพยายามยิ่งเก็บยิ่งเกี่ยวก็ยิ่งได้แต่ถ้าพระกรรมฐานไม่ใช่ ยิ่งอยากยิ่งถอยหลังยิ่งอยากยิ่งถอยหลังต้องอาศัยความสม่ำเสมอ ไม่ย่อท้อไม่ท้อถอยจำหลัก3อย่างไว้ให้ดี นะให้ภาวนาเป็นงานหลักทำใจให้เป็นอิสระจากความโลภโกรธหลง ผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนสั้นผ่อนยาวทุกครั้งที่การทำกรรมฐาน พอบอกว่าให้ดู3จุดได้อารมณ์ฌานที่1เราก็จะวิ่งไปเอา3จุดเลยนี่ก็เกิดจากความโลภของจิตเราเหมือนกันอยากจะได้ฌานให้มันไวขึ้นหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเราไปตามขั้นสิหนึ่งจะดูจมูกก่อน นะจะพูดจริงๆสมัยก่อนครูบาอาจารย์ปฏิบัติกันมาเนี่ยเฉพาะไอ้จุดจุดเดียวนี่รอกันหลายปีนะ3 ปีบ้าง2 ปีบ้าง4 ปีบ้าง5 ปีบ้าง คือเอาให้คล่องไปเลย แล้วก็รู้สึกว่าจะไวด้วย ทีโยกลับไปปุ๊บนะตี 2ถึงตี 4ช่วงนี้ดีมากๆนะ ยังกระทกลกนอนตี 1นั่งอยู่ข้างหลังฟันไม่เข้าเพราะฟันแกโผล่มา ตี 2ถึงตี 4นายโยมนะตื่นมาก็ทานน้ำอุ่นสักครึ่งแก้วสวดมนต์ไหว้พระตามอัธยาศัยที่เราพึงทำได้แล้วก็เข้าสมาธิ หายใจลึกๆแล้วโยมดูว่า เวลาลมเข้าเนี่ยโดนตรงไหนของจมูกแล้วเวลาลมออกเนี่ยโดนตรงไหนของริมฝีปาก นายโยมนะ จับครั้งเดียวแล้วใช้ตลอดชีวิต ไม่ต้องไปจับทุกครั้งถ้าเราเคยหายใจแล้วว่าอยู่ตรงนี้หายใจเข้าพุทอยู่ตรงจมูกนี้หายใจออกโทอยู่ริมฝีปากนี้โยมจำเอาไว้เลยนะนี่จุดสัมผัสของลมแล้วจงใช้จุดนั้นตลอดชีวิตที่เราฝึกพระกรรมฐาน ถ้าคนคล่องๆแล้วแค่นึกถึงจุดสัมผัสปุ๊บเข้าสมาธิเลย ถ้าคล่องแล้วนะหมายถึงถ้าคล่องแล้วนะถ้าเริ่มต้นก็ทำไป พุทอยู่ตรงนี้โทอยู่ตรงนี้ มีหลักของใจอยู่ว่าเมื่อฝึกไปแล้วโดนหรือไม่โดนก็ให้คิดว่าโดน พุทเธอต้องอยู่ตรงนี้โทเธอก็ต้องอยู่ตรงนี้ อย่างนี้เรื่อยไปพอจิตของโยมเป็นสมาธิขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บลมหายใจโยมจะละเอียดขึ้นสั้นขึ้นเท่ากันเองเลยจุดสัมผัสจะชัดเจนขึ้นเรื่อยขึ้นไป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  บางคนบอกว่าภาวนาสั้นหรือภาวนายาวดีไม่ต้องเกี่ยงกันสั้นหรือยาวอันไหนเป็นสมาธิก็ใช้อันนั้น ถ้าโยมภาวนาสั้นและเป็นสมาธิดีกว่าก็ใช้ภาวนาสั้นถ้าภาวนายาวแล้วเป็นสมาธิดีกว่าก็ใช้ภาวนายาวน่าจะใช้พุทธคุณอิติปิโสสวากาโตสุปฏิปันโนพระคาถาเงินล้านหรือบทอื่นๆก็ได้บารมี30ทัศมงกุฎพระพุทธเจ้าอะไรก็ได้อย่างหนึ่งอย่างใดก็แล้วแต่โยม บางคนบอกว่าชอบสั้นๆจ้ะเอาสั้นๆก็เอาสั้นๆพุทโธก็ได้สัมมาอรหังนะมะพะทะนะก็ใช้ไป นะโยมนะ ก็ใช้ไปให้เราสบายใจ หากว่าเราฟุ้งซ่านมากทำยังไงมันทำมันคุมไม่อยู่มันฟุ้งไปหมดเลย นะ ถ้าภาวนาบทสั้น ก็ภาวนาให้ไวขึ้นไม่ต้องจับลม พุทโธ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 เร็วๆเหมือนปืนกลยิงอ่ะฟูดเพราะอะไรรู้ไหม มันไม่มีช่องว่างให้สมองมันคิด พอเราภาวนาไปถึงที่สุดปั๊บมันตัดโป๊ะสว่างโล่งขึ้นมาปุ๊บเรื่องราวทั้งหลายหายไปหมดเลย เอาประการที่สองไม่ยิงปืนกลนะไม่ต้องภาวนาไวนะก็ปล่อยให้มันคิดไป จิตมีอานุภาพในการคิดเรื่องราวอยู่ 20-30 นาที แล้วมันก็จะหมดกำลัง ในความฟุ้งซ่านหลังจากนั้นเราก็ดึงเข้ามาสู่องค์ภาวนาก็เกิดสมาธิอย่างนั้นก็ได้ อันดับที่สามใช้จิตถามจิตไปเรื่อยๆในสิ่งที่เขาคิด สมมติโยมนั่งกรรมฐานไปอาจจะคิดเรื่องงานเรื่องการอะไรขึ้นมาอย่างนี้ เราก็ถามว่างานเป็นอย่างไร ให้เขาตอบเรา งานมันอย่างนั้นลูกน้องมันอย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างไรต่อ โยมถามไปเรื่อยๆจิตเขาก็หมดเรื่องตอบพอหมดเรื่องตอบเขาก็ค้างยืดเราก็ดึงเข้ามาสู่การภาวนาชนะอีกเหมือนกันสามทางเนี้ยแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านได้ดีนะโยมนะฉะนั้นใครฟุ้งซ่านอยู่นั่งสมาธิแล้วเรื่อง108อยู่โลกอนาคตนะโยมนะอนาคตตลอดนั่นก็แก้ไข ก็เกิดความเยือกเย็นเกิดความสบายกายสบายใจลองดูเถอะถ้าทำได้แล้วจะรู้ว่ามันสบายจริงๆโยมนะมันพ้นพันธนาการของความทุกข์พ้นพันธนาการของความโลภความโกรธความหลงจิตโยมก็เป็นอิสระ ทำอะไรเดินยืนนั่งนอนตรงไหนก็มีความสุขใครจะมาด่ามาว่าเรื่องผ่านหูทั้งนั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อุปมาอุปไมยคนเลวคนที่มาด่าเราว่าเราเหมือนหมาเน่านอนข้างทาง เราเคยเจอใช่ไหม ถ้าเราต้องผ่านทำยังไงอุดจมูกแล้วซอยขาให้ไวไปให้ไกล เป็นอย่างนี้ทุกคนนะโยมนะฉะนั้นถ้าเราเห็นบุคคลเหล่านี้เราจึงคิดว่าเขาเหมือนหมาเน่า เจอเขาก็อุดจมูกแล้วก็ซอยขาแล้วไปให้ไวจากให้ไกลเร็วๆแล้วเราก็ได้อากาศสดชื่นอยู่ข้างหน้าไม่จำเป็นต้องไปคุยอยู่นี่โอ้โหนี่มันเน่าถึงกี่วันแล้วเนี่ยโอ้โหหนอนบานเลย ใช่ไหมมันก็ไม่มาขนาดนั้นนะแต่ต่อไปจะสอนเรื่องอสุภะให้ปลงมันจะสบายใจวันนี้อีกเราสอนกันไปเรื่อยๆนะโยมนะ